สวัสดีครับ ก็นี่ผมได้ Harry Potter กล่องสุ่มมา ว่าแต่ว่ามันของบริษัทอะไรวะเนี่ย แบรนด์เอ่อเฟนกริงโจบินอะไรสักอย่าง แล้วลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ ไม่แน่ใจ แต่เขาเขียนชัดเจนว่า Harry Potter นะสะกดถูกต้องด้วย แต่ไม่ได้เขียนว่า copyright อะไรสักอย่าง เป็นเรซิน อ่าเอาเถอะ ผมว่ามันน่ารักดีอ่ะ ดู ตาจะแบ๊วไปไหน ดูหลอด หลอดวอลเดอมอร์แล้วตาแบ๊วมาก เอ่อถ้าผมอยากได้เหรอ เนี่ย professor แน่นอนแล้วก็พระเอกนะ นี่นี่นี่น่าสนใจอยู่ แฮร์รี่แล้วมีแฮร์รี่สองแบบเหรอ <laughs> แบวมาก ผมจับมาสองกล่องครับ ก็ ก็มาลุ้นกันแล้วกันว่าจะได้ตัวไหนนะ เอาเป็นว่าขอ ศาสตราจารย์นะครับผมสเนปสเนปมันดูเรียบมากอะ ศาสตราจารย์กับแฮร์รี่กัน ถ้าจะได้วอลเดอมอร์เบลก็ก็ไม่เกี่ยงนะ อืม เอ๊ะ เป็นอย่างนี้ เอ๊ะ มาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า เขียวๆ อย่าบอกนะในบอลเดอมอร์ จริงด้วย วอลเดอมอร์วอลเดอเบล เอ่อ เออ ค่ะ วอลเดอมอร์ แบลมาก ดู โอเค ก็ก็ก็ได้นะผมผมก็ชอบนะ มันดูดูแกเบลดีอะ <laughs> วอลเดอเบล อ่ะ โอเค วอลเดอเบล ได้ มาอีกกล่องหนึ่ง ขอเป็นพวกพระเอกหน่อยแล้วกันนะอันหนึ่งในสามด้วยก่อนอ่ะ หนึ่งในสามแก๊งพระเอกเนี่ยนะอ้าว หรือศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เหรอ อืม ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ก็ได้อ้าว มาลุ้นว่าจะได้ใคร อ๋อเขามีการ์ดให้นี่นานี่ไง การ์ดเบล จ้ะ ด้านหลังอะ Harry Potter โอเค มา ค่อยๆเลื่อนดูดีกว่า ดึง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  ดึงดึงแฮร์รี่ รอนฮะ รอน เฮ้ยรอน ไม่มีหนูบนหัว รอนก็ร้อนอะ รอนกำลังกิน <laughs> โอ้กิน เอ่ออันน่องไก่อะเนาะมาเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว พี่รอนของเรา แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์น้ำด้วยนะ คืออะไรมันขึ้นพลัง นะพี่รอนของเรา อ่า ใกล้ไป ใกล้ไป ซูมลงหน่อยวับวับวับ อ้าว การ์ดล่ะ ให้ การ์ดพี่รอน ร้อน พี่รอน ครับ ผมได้รอน ก็ได้นะ เอ่อท่านหลอดเบล บอร์ดเบล บอร์ดเบลเลย กับรอน ดู detail กันหน่อยดีกว่า ผมว่าก็โอเคนะ ตาก็ระบายได้แบลดี หนู การลงสี เอ่อ ยังหยาบไปนี่ นะ จากหนูนี่สังเกตที่หัวได้เลยว่ายังลงสีได้หยาบไป แต่ตาโอเคแหละ ผมทำว่าทำตาได้ดี ส่วนอื่นสียังเก็บ รายละเอียดได้ไม่ พูดถึงว่าได้ไม่ดีนะ ยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่โดยรวม ก็โอเคนะ พอใจ โดยรวมพอใจอนุท่านหลอดท่านหลอดเบล อาจารย์ ไปเบลมาก เนี่ยการการลงสีเนี่ยยัง ยังไม่ได้นะ ที่มือควรจะเป็นขาว นี่ก็แบบ เนาะ นากินี โอเคแหละ ได้ได้ ถือว่า พอใจฮะ <laughs> ท่านหลอดกับร้อน ตลอดแบลโอเคครับ ก็แฟนๆแฮร์รี่ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ